โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการวินิจฉัยโรคและการป้องกันรักษาโรคปลา โดยโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการบริการวิชาการของคณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการเกิดโรคและการแพร่ระบาดของโรคปลาน้ำจืดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วนำผลการศึกษามาจัดทำสื่อวิดีทัศน์ด้านการวินิจฉัยโรคและการป้องกันรักษาโรคในปลาน้ำจืด พร้อมทั้งนำผลการศึกษามาถ่ายทอดเทคโนโลยีการวินิจฉัยโรคและการป้องกันรักษาโรคในปลาน้ำจืด ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถทำการป้องกันรักษาโรคที่เกิดขึ้นภายในฟาร์มได้ ในการดำเนินโครงการได้มีการสำรวจการเกิดโรคและการวินิจฉัยโรคปลาน้ำจืดในพื้นที่ต่างๆ ทั้งในฟาร์มเลี้ยง ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลา และในแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยลักษณะอาการของปลาป่วยที่มักพบในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่ ปลาจะกินอาหารลดลง ปลาแยกฝูง เสื่องซึม ไม่เคลื่อนไหว หงายท้อง จมอยู่กับพื้น ว่ายน้ำไร้ทิศทาง ถูตัวตามวัสดุ สีของลำตัวผิดปกติไป อัตราการเปิดปิดกระดูกปิดเหงือกเพิ่มมากขึ้น เกิดแผลบริเวณลำตัวเช่น ผิวหนัง ครีบ อาการตาโปน ตาบอด ตกเลือดตามลำตัว ครีบกร่อน หรือหางกร่อนเป็นต้น จากนั้นนำผลการศึกษาการเกิดโรคมาหาแนวทางในการป้องกันรักษาโรคในปลา โดยเฉพาะพ่อแม่พันธุ์ปลา ไข่ปลา และลูกปลาวัยอ่อน เพื่อลดการสูญเสียของไข่ปลาระหว่างการฟักไข่ และการสูญเสียของลูกพันธุ์ปลาระหว่างการอนุบาล เพื่อนำองค์ความรู้ดังกล่าวไปถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดในตำบลยางน้อย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งชุมชนนี้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีเกษตรกรเกือบ สองร้อย ครัวเรือนที่ประกอบอาชีพในการเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดเพื่อส่งจำหน่ายทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงพื้นที่อื่นๆ ทั่วประเทศ ตลอดจนประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ประเทศลาว กัมพูชา และเวียดนาม โดยลูกพันธุ์ปลาที่นิยมเพาะพันธุ์ได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาใน ปลานิล ปลาสร้อยขาว ปลานวลจันเทศ ปลาหมอไทย ปลากดเหลือง ปลากระโห้ และปลากาดำ เป็นต้น อย่างไรก็ตามจากการสำรวจพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ยังขาดการจัดการที่ดีในด้านการสุขาภิบาลภายในฟาร์ม ทำให้เกิดปัญหาเรื่องโรค ตลอดเวลาและเกิดการสูญเสียของลูกปลาวัยอ่อนเป็นจำนวนมาก รวมถึงการจัดการดูแลสุขภาพของพ่อแม่พันธุ์ที่ยังไม่ได้มาตรฐาน ดังนั้นเพื่อลดการสูญเสียจากอัตราการฟักไข่และอัตราการตายของลูกปลาจากการเกิดโรคดังกล่าวแก่เกษตรกร สาขาวิชาประมง คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงได้นำองค์ความรู้ด้านการป้องกันรักษาโรคไปถ่ายทอดให้แก่เกษตรกร ผู้เลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด เพื่อให้เกษตรกรได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการป้องกันและรักษาโรค รวมถึงการจัดการฟาร์มให้เหมาะสม เพื่อเป็นการลดการสูญเสียจากการเกิดโรค และเพื่อเพิ่มผลผลิตของลูกพันธุ์ปลา ที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นในอนาคต จากผลการดำเนินงานพบว่ากลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ โดยเฉพาะการใช้ยาและสารเคมีในการควบคุมโรคในไข่ปลา การจัดการคุณภาพน้ำที่ใช้ในการฟักไข่ปลาให้เหมาะสม ทำให้ได้ผลผลิตของลูกปลาเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การนำความรู้ด้านการจัดการพื้นบ่อ การจัดการคุณภาพน้ำ และการควบคุมเชื้อโรคในบ่ออนุบาลลูกปลา ทำให้อัตราการรอดของลูกปลาเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนการจัดการดูแลสุขภาพของพ่อแม่พันธุ์ปลา และการป้องกันรักษาโรคที่เกิดกับพ่อแม่พันธุ์ปลา ซึ่งส่งผลให้พ่อแม่พันธุ์ปลามีสุขภาพดี และก็จะส่งผลให้ลูกปลามีสุขภาพดีตามไปด้วย รวมถึงลูกปลาที่ได้มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดี มีผลผลิตที่สูงขึ้น ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นต่อไปในอนาคต